ในป่าใหญ่ เจ้าสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ เดินยืดอกด้วยความภาคภูมิใจในพละกำลังของตน ไม่มีสัตว์ตัวใดกล้าท้าทายอำนาจของมัน วันหนึ่ง เจ้าสิงโตพบลูกนกตัวหนึ่ง มันตกจากรัง บินไม่ได้กำลังกระพือปีกดิ้นรนอยู่บนพื้น ตัวเล็ก อ่อนแอ และไร้ทางสู้ เจ้ากล้ามาท้าข้าหรือไม่ เจ้านกน้อย ลูกนกตัวน้อยสั่นเทา ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่มันไม่อาจหนีไปไหนได้ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเงาร่มไม้ การข่มเหงผู้ที่ไม่มีทางสู้ ไม่ได้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเจ้าเลย มันคือเสียงของช้างเฒ่า ผู้ผ่านกาลเวลามานานแสนนาน แววตาเปี่ยมด้วยเมตตา แต่หนักแน่น เจ้าสิงโตนิ่งไป มันมองลูกนกที่สั่นกลัว แล้วถอนหายใจ หันหลังกลับอย่างเงียบงัน วันต่อมาเจ้าสิงโตกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มาเพื่อข่มขู่ หากมาเพื่อช่วยพาลูกนกตัวน้อย กลับขึ้นรังที่สูงบนต้นไม้ มันไม่พูดอะไร ไม่อวด ไม่คำราม แต่ทุกชีวิตในป่ารู้ว่านั่นคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง การเอาชนะผู้ที่ไม่มีทางสู้ ไม่ได้พิสูจน์ถึงความกล้าหรือความเก่งกาจของเรา ความสามารถที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อใดควรใช้พลังเพื่อช่วยเหลือไม่ใช่เพื่อทำร้าย